สวัสดีค่ะ ร้านน้ำหอมแท้แบ่งจากขวดค่ะ แบบใครที่กำลังตามหากลิ่นที่มันใกล้เคียงกับ Chanel Mademoiselle นะคะ ต้องขวดนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ ARMAF club de nuit EDP ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นแนวผู้หญิงแบบ floral fruity นะคะ top note ของเขานะคะ จะเป็นมะกรูดอ่อนๆค่ะ ผสมกับเกรปฟรุตนะ แล้วก็มีกลิ่นพีชแล้วก็แอปเปิลด้วย เปิดตัวมาด้วยความเซ็กซี่อยู่นะ ส่วน middle note นะคะ จะเป็นเจเรเนียม จัสมิน ลิซซี่ แล้วก็รวมถึงกลิ่นกุหลาบด้วยนะ ช่วงกลิ่นกลางตรงนี้ค่ะ เป็นกลิ่นที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยดูสวย แล้วก็น่าทะนุถนอม แล้วก็ตามมาด้วย base note ค่ะ กลิ่นปิดท้ายด้วยกลิ่นมัสนะคะ patchouli วานิลาหญ้าแฝก คือเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่แบบดูเรียบๆอ่อนหวาน แล้วก็หรูหราไปในคราวเดียวกันเลยค่ะ กลิ่นเขาแบบติดทนมากนะคะ แล้วก็ฟุ้งกระจายดีมาก ความฟุ้งกระจายนะคะ แม่ค้าให้อยู่ได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็อยู่ถึง 2 ช่วงแขนด้วย ส่วนความติดทนนะคะ คือทนมากอะข้ามวันข้ามคืนได้เลยค่ะ อย่างวันนี้แม่ค้าก็ฉีดกลิ่นนี้นะ แล้วก็ทำงานทั้งหมด 14 ชั่วโมงได้ กลับมากลิ่นน้ำหอมยังอยู่อยู่เลยอะเป็นกลิ่นที่น่าประทับใจอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะคะ ใครอยาก test กลิ่น add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ